ตอบปุ้ย ถ้า เราส่งกระแสจิตหมายถึงครูบาอาจารย์ส่งกระแสจิต แผ่เมตตาให้พวกเราแล้วส่งพลังให้พวกเรา เราจะเก็บพลังงานนั้นไว้ได้ไหมคะ และวิธีการเป็นอย่างไร คำตอบเลยนะคุณปุ้ย ได้ครับ จำตอนที่อาจารย์บำบัดเพื่อนได้ไหมที่บ้านของคุณติ๊ก อาจารย์ส่งพลังเข้าไปในร่างของคุณแจงใช่ไหมครับ และทำให้เท้าของคุณแจงที่ไม่เท่ากันยาวออกมาเท่ากัน ถามว่า พลังของอาจารย์อยู่ในร่างของคุณแจงแล้วใช่ไหมคำตอบคือใช่ หรือพลังของเพื่อนๆที่เราแผ่ให้กันนะครับในการบำบัดกันเองเข้าไปอยู่ในร่างของเพื่อนใช่หรือไม่คำตอบก็คือใช่ เข้าไปอยู่ในมวลกระดูกในกล้ามเนื้อในสิ่งต่างๆนั่นนะครับ แต่ทีนี้ถามว่าจะเก็บได้นานหรือเปล่าเหมือนแบตเตอรี่เนี่ยแหละ ไปชาร์จแบตนะครับ แล้วถ้าหากว่าแบตเตอรี่นั้นไม่ชาร์จตัวเองคือรถไม่ได้วิ่งนะครับ แบตเตอรี่จะคายประจุนะครับคายประจุคายประจุประจุออกงั้นรถจอดไว้นานๆแบตเตอรี่ต่อให้เป็นแบตใหม่ก็เสื่อมได้นะครับ งั้นถ้าอยากจะเก็บได้นานๆคุณจะต้อง ทำสิ่งที่มันสอดคล้องกับพลังงานนั้น เช่นถ้าพลังงานนั้นเป็นพลังงานแห่งเมตตาความดีงามความบริสุทธิ์ คนที่ปรารถนาจะเก็บพลังงานนั้นไว้ก็ต้องทำจิตใจที่รองรับเมตตาความดีงามและความบริสุทธิ์นั้นด้วยก็คือทำใจของตัวเองเนี่ยให้มันมีเมตตามีความดีงามมีความบริสุทธิ์อยู่ก็จะสามารถรับนะครับแล้วก็เก็บกักพลังงานนั้นได้ แต่ว่าพลังงานของใครที่ส่งมาให้เราก็ไม่เท่ากับพลังงานของเราที่ทำให้ตัวเราเองหรอกครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะทำขึ้นมาตอนไหนก็ได้นะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ หมอเนี่ยให้ยารักษาโรคแล้วคนไข้กลับไปคนไข้มีความสุขร่างกายหายป่วย แต่ถ้าคนไข้ยังกลับไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆคิดแบบเดิมๆกินอาหารแบบเดิมๆไม่ออกกำลังกายเหมือนเดิมก็เหมือนกันกับโรคทางกายกลับมาป่วยได้อีกครับฉะนั้นคนไข้ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองออกกำลังกายรับประทานอาหารนะครับที่ดีๆทำจิตใจที่มันมีความผ่อนคลายไม่เครียดนะครับร่างกายก็จะกลับมาแข็งแรงได้อยู่ตลอดเวลา